มาต่อครับ โอ้โหตะกี้นี้ โดนคอมพิวเตอร์แกล้งครับ โอเค นี่คือ sector ไหนอีกแล้ว โอ้โห my god ใหญ่จังเลย มีท่านควบคุมอะไรไม่รู้ ก็ต้องชื่นชมว่าทำได้ใหญ่ดีนะ โอ้ยได้แบตเตอรี่มา มา ตั้งใจเล่น โอเค ให้เมาส์หมุนไวหน่อย
อยู่ด้วยกันนะหลวงพ่อก็ต้องออกเรืออยู่
ไม่เจอ ไม่เจอ อันนี้ตั้งใจเล่นจริงนะแบบ ซีเรียสแล้ว
ผมขออนุญาต ผมขออนุญาต นะ ไม่มีเยอะหรอกคุณแม่ลำบาก นะ คุณแม่ลำบากนะคุณพ่อลองคิดดูนะ แต่ถ้ามันจำเป็นก็ต้องออกไปก่อน นะคุณแม่ ได้เคยจับอย่างนี้เยอะๆนะ ให้กำลังใจนะ จับเป็นปักเรียกเขาเข้ามานะ
ตัวอะไรอ่ะ
ถึงเวลา
มาไม่ได้หรอก อย่านะ
เรียกพ่อกลับมา เรียกแม่กลับมา อันนี้เรียกลูกกลับมานะ เอา นะ 3 ชีวิต 3 ที บาทนี้หมดไปนะครับ ปันสุขไป
โอ้โห แล้วยังมืดน่ะ
100,000เลยนะครับ
ใครจะไปเห็นวะ
นะสู้ๆกันไปนะ
บ้าเปล่า ให้คนคำในความมืด โอ้โห
เอาอีกนิดนึงนะไปเชียร์กันดูว่าคุณแม่หรือคุณพ่อ
โอ้ยของ
ส่งพลังอะไรให้เขาไปเชียร์ครับ อย่าลืมแคมเปญดีๆนะครับจากเงินชัยโยปันสุขสาร
อะไรเนี่ย Area under construction remember your heart that โอเค สิ่งอะไร โซนนี้อยู่ในการก่อสร้างไหนดูซิ มีการเสริมเหล็กใช่ถูกต้องต้องเสริมเหล็กอยู่แล้ว คืออยู่ต้อง7อะไรอะอะไรเนี่ย เป็นเสียงอย่างน่ากลัวเลย
เชื่อใจว่าเขาทำได้คุณแม่ จะตอบว่าทั้งหมด ไอ้ครับใส่ครับไม่ต้องแขวนนะ
โอ้โห คือแบบ
ชอบเสื้อนะมันใส่แล้วสบาย ใหญ่มากเลย ค่ะ ก็ไปของน้องพิมไง
เสียง ไม่มีใช่ไหม
หรือว่าซักผ้าที่เสื้อมากอง
โอเค ตกใจหมด ไหนโอ้โห
เดี๋ยวนอนเดินนะ
ใครแม่งสร้างมาวะเนี่ย โอเคมาเฮ้ย โอ้โห โอ้โห 82เหมือนกันเลย คือต้องขึ้นโชว์ว่าไอ้คนที่สร้างสถานที่นี้มาคือแม่งแบบโคตรขยันเลยจริงๆ แต่ผมคิดว่านะโครงสร้างมันไม่ดีเท่าไหร่ เพราะถ้าโครงสร้างมาดีอ่ะคุณไม่เห็นหินมันโผล่มาได้หรอก ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ ต้องไปทางไหนอ่ะ คือมันต้องดูยังไงอ่ะทุกคน ไม่ใช่ละ ดูนี่ดิ ดูนู้น แสดงว่านู้นแสดงว่านู้น ไป 6 3 9 6ไปเลย ตกใจ มันมาแล้ว มันเห็นปากเต็มๆ ไปคำทางมืดต่อ นี่ผมไม่เห็นจริงนะเนี่ย นี่ล็อกเกอร์ โอ้นี่ไง797โอเค79ผมจำตัวเลขไว้ว่าเผื่อเจอ บางอย่างที่แบบมันซ้ำกันเหมือนเกมดอผมเลยแบบว่า เอาเป็นตัวของแบบจำก็พอง่ายๆ คือผมก็งงนะว่า คนที่สร้างมาแบบ มันสร้างแบบผมรู้ว่ามันจะสร้างทำไมอ่ะ คือไอ้เท่าที่ผมดูเนี่ยคือมันแบบ มันสร้างได้งงอ่ะอย่างเช่นไอ้ห้องเมื่อกี้เนี่ย ผมก็งงว่าแบบ มันจะสร้างอะไรเยอะแยะวะอะไรเงี้ยคือมันแบบ โอ้โห คือน้ำรั่วหมดแล้วอ่ะ อะไร หยุดซ่อนไม่เลย เอาเว้ย เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ หยุดซ่อนได้แล้วไม่ได้ซ่อนไม่ไอ้ โอ้โห โอ้ย โอ้ย ก้มลง ก้มลง หยุด แล้ว
ตัวคนสุดท้ายแม่จะ
เนี่ยนะไม่ถึงไม่ควรเอา AI มาพัฒนาในการทำงานครับ
คุณพ่อคิดว่าจะ
ไปไหนต่อเนี่ยอ๋อ
เชื่อใจว่าเขาทำได้ คุณแม่
โอ้โห คือไม่ให้พักกันแล้วครับว่างั้น
ชีวิตที่เกิดขึ้น
AI มาปุ๊บต่อไปมาคือปามาเลยครับ
อยู่ไปยิ้มเงยมาเป็นอะไร
เอ้า โอเค โอ้
นาทีให้ท่านผู้ชมเห็น ให้
มา
ที่คุณพ่อ
ขอหน่อย
ให้แม่
ไม่ไหวแล้ว
ให้คุณพ่อเห็นนี่เป็น1 นาทีนะ
เอ้ย นั่นแหละ
สู้ๆครับ เชื่อว่าแม่ทำได้
โอ้ยโอ้ยพอดีเลย
กับสามีแบบนี้นะครับครับของเราครับมีแรงที่จะสู้กับโจทย์ในวันนี้
อะไรอะ
แต่น่าจะเป็นสิ่งที่
แล้วใครแม่งจะไปเห็นวะ
แต่ถ้าต้องมาเจอกีฬาแบบนี้ก็อาจจะไม่
ไม่เห็นจริงนะเนี่ย เฮ้ย ไม่เห็นจริง เอาแล้ว เห็นแค่กล่องยา ฮะ มีแบบไฟฉายหน่อยไหม เรียบร้อยครับ หาไฟฉายได้เทปมา โอ้โห สุดยอดเลย
ไม่เต็มเต็มหรอกพวกหันฝั่งพี่มาแล้วพี่ไม่ต้องกลัวโดนเต็มหรอก
ไป
พวกเอาขึ้นข้างบนเห็นไหม โดนไม่เต็มหรอกเอ้ยรู้ดี
ปึ๊บ ปึ๊บ ได้ยินเสียง โอเค โอ้ มาแล้ว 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 เอาไงล่ะ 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 อะไรเนี่ย นี่คือต้องทำอะไรอ่ะ
ทุกวันเขาก็ทำให้อย่างเงี้ยแหละ
เป็นวิศวกรรมที่แปลกมากครับ
มันไม่จามตอนนอนจะตอนตื่นขึ้นมา
เฮ้ย
Sorry, confidential.
โอ้โห แต่ละตัว แต่ละตัว เดี๋ยว เอาไอ้เนี่ย โอ้ย แต่ละตัว เอ้ย อย่าแค่แบบ อะไร อย่านะ อย่านะ ไหนวะ คีย์การ์ดมันอยู่ไหนเนี่ย คือผมควรจะซื้อไอ้คีย์การ์ดสีแดงมานะ โอ้ย เอาไงล่ะทีนี้ เฮ้ย อ๋อ ไฟฉุกเฉิน อย่านะ อย่านะ ขอร้องแหละ ขอผ่านไปเถอะนะ อย่าเลย เราเพื่อนกัน เราคุยกัน อยู่แล้ว อย่ามานะ นั่นไม่แหละ โอเค รอดแล้ว รอดแล้ว โอ้ย กลัวแทบตาย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนปลาวาฬอ่ะ แต่ดูจากเสียงนี่ไม่น่าใช่ครับ ไม่น่าใช่ปลาวาฬแล้วครับ เสียงมันแบบ โหยหวนมากนะจริง
นะนะครับมีพลังต่างๆที่ดีต่อกันนะ
กลัวมันจะมาโอ้อย่ามานะ
ด้วยกัน
นะโมตัสสะเถอะ
ท่านผู้ชม
โอ้โห
ครัวด้วยนะฮะ
นี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
แบบนี้ที่
พระเจ้า
จากกันไปนะฮะใช้แรงพลัง
เอาแล้วมาแล้ว
ที่มาออกรายการนะฮะแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันให้มีชีวิตเราได้ก้าวเดินต่อไปนะปัญญาปันสุขขอบพระคุณสวัสดีครับ
ไป โอ้ โอ้ มีเสียงโคมคามนิดหน่อย อุ้ย มีปืนด้วยว่ะ โอเค easy อันนี้หาคีย์การ์ด อย่ามาโผล่ตรงนี้นะ เสียงอะไรอ่ะมันแบบ ผมงงว่าแบบไอ้ศูนย์วิจัยนี้มันแบบมันทำอะไรวะ คือสัตว์ตัวที่เอามาทดลองคือมันต้องเสียงดังหมดเลยใช่ไหม กลัวว่ะผมโคตรกลัวเลย
เรื่องราวของเด็กผู้หญิงอายุ13 ปีนะครับพ่อแม่
โอเคได้มาแล้วไปไป Let's go โอ้โห อะไรเนี่ย
You'll need to make your way through our underwater maintenance tunnels to proceed.
อ่าฮะ
I just received a notification that Navi is requesting permission to give you access to the Hydroglide unit. Apparently, it's a faster way to the crystal, even though you don't have the proper training. But who am I to question an AI's judgment?
โอเคครับ เหมือนเขาบอกว่า เราจะต้องใช้ทางท่ออุโมงค์น้ำมันนี้ครับ ไปสู่ของคิโต้ซึ่งมันไวมาก ซึ่งมันมีอยู่ทางเดียวนั่นแหละ คืออะไรเนี่ย Not feeling it as a failure operator for a life for a lift ผมไม่รู้จะแปลไงดีอะเอาว่าข้ามไปก่อน โอ้อะไรเนี่ย ตัวอื่นใช้ไม่ได้เหรอ ตัวเนี้ยอ๋อใช้ได้ เอาตัวนี้วะ ตัวหนึ่งแล้วกัน
Congratulations on completing your glider training.
นี่
You have been chosen to be a part of a select few who have permission to use the glider tubes for the purpose of maintenance and transportation.
อ่าฮะ
I will now be giving you a quick reminder about the safety checklist, which must be followed at all times. Do not turn on the glider whilst outside of water.
อือฮึ
Do not drop the glider. Do not let go of the handlebar whilst in operation.
อ่าฮะ
Do not ram the glider into walls or other stationary objects. Do not use the glider to purposefully commit roadkill. Do not take the glider on joyrides. Do not take the glider through the desynchronization tunnels without clearance or further training. Should any of these safety procedures be broken depending on the severity, will result in either pay dock, contractual termination, or execution. If you wish for a reminder, ask a designated glider station operator. Swim safely.
ก็คือว่าตัวเนี้ยเขาบอกไว้ว่า เขาบอกวิธีการใช้งานน่ะก็คือว่าตัวเนี้ยคือห้ามเปิดตอนอยู่นอกน้ำก็คือ ไม่ได้อยู่ในน้ำอ่ะห้ามเปิด ห้ามพุ่งชนกำแพง อย่าขับไวเกินไป อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำผิดพลาดหรือว่าเครื่องพัง หรือว่าแบบเกิดความเสียหายเนี่ย ต้องจ่ายเองนะครับ ก็นั่นแหละปะ พูดมากปากเหม็นไปเถอะ โอ้ my god คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมวิศวกรต้องให้ผ่านอุโมงค์น้ำไปด้วย ผมไม่เข้าใจ ผมมองดูด้านหลังได้ โอเค อ๋อ โอ้ย ไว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  คือผมไม่เข้าใจอ่ะ คือนั่งรถไฟไปไม่ได้เหรอ คือมันต้องแบบ เอาแล้วเพลงมาแล้ว เพลงมาแล้ว ไป อุ้ย
Heavy impact. Your supervisors have been notified.
เอ้ย อะไรเนี่ย โดนจุลินทรีย์
Glider has sustained damage. Urban Chain officials have been notified.
โอ้โห ตัวอะไรนะโอ้โหตัวอะไรวะไข่ มันต่อขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย โอ๊ย ลบ ขึ้น
Impact detected.
โดนอีก ผิดทาง
Sound dog.
โอ้โหต้องไวต้องไวอึ๊บ อึ๊บ ไป เปิดเปิด มันชนอีก เฮ้ยขึ้นดิเอ้า กินเหล็กนิดเดียวก็ยังจะเอาอ่ะเดี๋ยวเอาแล้วกัน โอเค ตั้งสติตั้งสติค่อยไป
Danger. Any damage sustained to Urban Chain equipment will be taken from your salary.
วาย ตาย
A shame to see it end like this.
ไหน ดูดิ Underwater Hazard เดี๋ยวคืออะไรเนี่ย You have to swim back into the light as far possible and then perfectly อ๋อ ไงดีอะ นั่นแหละ คือมันมีตัวประหลาดแบบ ผมนึกว่าแบบพวกนี้มันจะกินตัวเราเลยนะ ก็วันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะ ไม่ไหวจริงๆต้องไปแบบฝึกซ้อมมาก่อน นะโชคดีครับวันนี้ก็ สนุกมากที่เล่น